ครับวันนี้เรามาดูเส้นรางวัลที่ หนึ่ง อีกหนึ่งรูปแบบนะครับ เคสนี้ถูกรางวัลที่ หนึ่ง ได้เงิน หก ล้านบาทนะครับ ที่อายุ สี่สิบเก้า ปีมีเส้นอย่างไรนะครับ เราไปดูนะครับ เคสนี้มีแฟนเพจนะครับ ส่งมาให้ผมวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ผมก็พยากรณ์ไว้ที่ สี่สิบเก้า ปีนะครับ ตามนี้นะครับอ่ะเราไปดูผมเขียนให้ดูนะครับ เส้นนี้ครับขึ้นจากส้นมือนะครับ เส้นวาสนาค่อนข้างเด่นนะครับ คมชัดเลยนะครับ แล้วก็มีรูปการเงินแหลมๆยาวๆไปเลยนะครับ แต่ สี่สิบเก้า ปีเนี่ยเราจะวัดจากไหนครับ สี่สิบเก้า ปีเนี่ยเราจะดูจุดนี้นะครับ เห็นไหมฮะ ตรงนี้จะเป็นจุดแดงๆอยู่เนี่ยก็คือเส้น Active นะครับ ซึ่งลายมือนี้ถ่ายจากหลังได้รางวัลมาแค่หนึ่งเดือนนะครับ จุดนี้ตามหลักอาจารย์โหรจันทร์ศิลป์คือ สามสิบ นะครับ จุดนี้คือ สี่สิบ นะครับ แล้วก็แบ่งจากสเกลจากนี้ถึงปลายเนี่ยเป็น เจ็ดสิบ นะครับ เราก็แบ่งแบ่งเป็น สาม ช่องนะครับเนี่ยฮะหนึ่งเท่าเท่ากันนะครับ ก็เป็นก็คือจากจุดนี้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ นะครับ ก็ช่วงละประมาณตรงจุดที่จุดแดงนะครับ ก็คือ สี่สิบเก้า นะครับ ก็เป็นช่วงที่ได้รางวัลที่หนึ่ง แต่เราสามารถวางตั้งดวงเทียบนะครับ ก็จะเกิดตรงกันพอดีเลยครับ ถ้าสนใจศึกษาเรื่องลายมือนะครับ สามารถติดตามอลองเข้าไปในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ search ลายมือสื่อชีวิตอาจารย์ณัฐนะครับ มีเส้นรางวัลที่หนึ่งอยู่มากมาย แล้วก็มีพื้นฐานลายมือนะครับ ตามหลักท่านอาจารย์โหรชันศิลป์นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ